สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้ามิตรจะพาไปทำแกงเหลืองสับปะรดนะคะ ทุกอย่างป้ามิตรเตรียมไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวตามป้ามิตรไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสับปะรดค่ะ ใส่กุ้งสดค่ะ กุ้งสดเราก็ล้างให้สะอาดนะคะ ผ่าหลัง อันนี้แกงเหลืองค่ะ พริกแกงเหลือง น้ำมะขามเปียก น้ำตาลทรายค่ะ ต่อไปไปดูวิธีทำเลยนะคะ เราจะตั้งน้ำนะคะ พอให้น้ำร้อนๆ เราก็จะเอาพริกแกงเหลืองลงไปละลายกับน้ำเลยนะคะ คนพริกแกงเหลืองให้ละลายเลยนะคะ ปรุงไปเลย น้ำตาลทราย น้ำมะขามเปียกค่ะ ใส่สับปะรดลงไปเลยค่ะ แกงเหลืองนะคะ จะทำง่ายค่ะ สับปะรดก็จะออกรสเปรี้ยวหวานนะคะ เวลาปรุงแกงเราก็จะ รสอ่อนๆไว้ก่อนนะคะ ส่วนน้ำปลาค่ะ เดี๋ยวเราไว้ใส่ทีหลังนะคะ ในพริกแกงก็จะมีรสเค็มอยู่แล้วนะคะ เราต้องชิมรสชาติดูก่อนค่ะ เคี่ยวสับปะรดไปค่ะ ให้เดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราชิมรสชาติดูค่ะ รสชาติใช้ได้แล้วนะคะ พอดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเคี่ยวสับปะรดไปอีก สักพักหนึ่งนะคะ ให้นิ่มลงก่อนค่ะ ให้สับปะรดนิ่มลงนะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ ตอนใส่กุ้งไม่ต้องไปคนนะคะ เดี๋ยวน้ำแกงจะคาวนะคะ รอให้กุ้งสุกแล้วค่อยคนค่ะ กุ้งสุกแล้วนะคะ คนได้แล้วค่ะ แกงเหลืองก็จะมีรสชาติเปรี้ยวเค็มนะคะ หวานนิดๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตักขึ้นเลยค่ะ ทำง่ายๆค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะ แกงเหลืองสับปะรดอร่อยมากเลยค่ะ สับปะรดก็จะหวานเปรี้ยวอยู่แล้วนะคะ พร้อมทานแล้วค่ะเพื่อนๆ ป้ามิตรขอฝากเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ช่องเล็กๆของป้ามิตรด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ โชคทุกท่านเลยค่ะ โชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ